วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 6 ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา เป็นสถานศึกษาวิชาชีพเกษตร ที่ดำเนินการบริหารจัดการ และให้บริการวิชาชีพ และฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ผู้เรียน ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สามารถออกไปประกอบอาชีพและศึกษาต่อได้ ตั้งมั่นในศีลธรรม รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ประวัติของวิทยาลัย วิทยาลัยเริ่มจัดตั้งปีพุทธศักราช 2530 ในนามศูนย์ปฏิบัติการวิชาชีพเกษตรกรรมพะเยา โดยมีนายมารุต บุนนาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้ลงนาม และในปีพุทธศักราช 2539 นายสุขวิทย์ รังสิตพล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้น ได้มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ภายใต้การบริหารของว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ พรหมเผ่า ผู้อำนวยการ โดยเปิดหลักสูตรการสอนทั้งหมดอยู่สองหลักสูตร หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ข้อมูลนักเรียนนักศึกษา ปัจจุบันมีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 527 คน แบ่งเป็นระดับ ปวช จำนวน 359 คน และระดับ ปวส จำนวน 168 คน และข้อมูลครูบุคลากรทางการศึกษาเป็นจำนวนทั้งสิ้น 41 คน ภายใต้ปรัชญาของวิทยาลัย ทักษะเด่นเน้นความรู้คู่คุณธรรมนำวิชาชีพสู่ชุมชนและสังคม อัตลักษณ์ของวิทยาลัยผู้เรียนมีคุณธรรม นำทักษะพัฒนาวิชาชีพทางการเกษตร และเอกลักษณ์ของวิทยาลัย เป็นแหล่งเรียนรู้วิชาชีพทางการเกษตร ซึ่งพันธกิจของวิทยาลัยมุ่งมั่นจัดการศึกษาโดยแสวงหาเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและตลาดแรงงาน มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพคุณภาพชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรมและตระหนักในวิชาชีพ มุ่งมั่นจัดการฝึกอบรมวิชาชีพและบริการทางวิชาการให้แก่ชุมชน ประสานงานความร่วมมือกับสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมให้ครูผู้เรียนได้พัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม งานวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ทั้งนี้เมื่อวิเคราะห์ถึงบริบทสภาพชุมชนและสังคมพบว่า คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม วิทยาลัยให้การช่วยเหลือสนับสนุนและร่วมกิจกรรมกับชุมชนตลอดมาอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมพัฒนาชุมชน หมู่บ้าน วัด สถานีอนามัย ตลอดจนการเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์ในอาชีพการเกษตร ตลอดทั้งการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมงานนโยบายแก่ชุมชนได้แก่ โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โครงการฝึกอบรมวิชาชีพเกษตรกรรมในระยะสั้น และโครงการอื่นๆ อีกมากมาย อาทิ โครงการทำนา 100 ไร่ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการสถานศึกษาเฉพาะทางอาหารปลอดภัย และนอกจากนี้วิทยาลัยให้ความสำคัญต่อความร่วมมือจัดการศึกษาร่วมกับต่างประเทศ จึงเกิดโครงการความร่วมมือต่างๆ มากมาย อาทิ โครงการฝึกประสบการณ์ด้านปศุสัตว์ ณ ราชอาณาจักรเดนมาร์ก จัดการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคและอาชีวศึกษาถังซาน ประเทศจีน และโครงการแลกเปลี่ยนภาษาวัฒนธรรมและเกษตรกรรมระหว่างโรงเรียนเกษตรกรรมอิวาตะประเทศญี่ปุ่น จากวิดีโอทั้งหมดที่นำเสนอไปนั้น ทำให้เห็นได้ชัดถึงคุณภาพชีวิตที่ดี มาจากพื้นฐานของการร่วมมือร่วมใจในการผลักดันให้เกิดพัฒนาในทุกมิติ ในขณะเดียวกันการปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนให้รู้สึกรักและหวงแหนชุมชน เป็นจุดเริ่มต้นในการวางรากฐานให้เยาวชนเมื่อเติบโตได้กลับมาร่วมกันพัฒนาชุมชนตนเองให้เป็นจริงได้ สำหรับคลิปนี้ผมนาย Abdulloh Baheh นิสิตวิทยาลัยการศึกษาชั้นปีที่ 3 ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ